สวัสดีนะทุกคนเพื่ออยู่ในเกมที่ชื่อว่า Grow a Garden ซึ่ง
ใช่แล้วแล้วดูดิ ฉันซื้อเอ่อเอ่อบลู Berry มาดูดิมันงอกเลยนะ
เฮ้ย
เนี่ยของเธอ
มันใหญ่มากเลยบลู Berry อ่ะ
ทำไมของเธอใหญ่จังอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เนี่ยดูทุกคน อะไรอ่ะ
บลู Berry เธอใหญ่จังอ่ะ What
อะไรอ่ะ
เฮ้ย มันมีสตรอเบอรี่แบบแฉะด้วยอ่ะมันที่ mutation อ่ะ
โอ้เป็นเธอได้เยอะอะทำไมเธอได้ยักษ์ทั้งนั้นเลยอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ฉันได้จิ๋วอ่ะ
เฮ้ยสี่สิบสองบาทเลยเหรอสำหรับสตรอสตรอเบอรี่อันหนึ่งอันดี้สตรอเบอรี่ขายได้เยอะอะแบบฝนตกอะรีบเก็บเกี่ยวเร็ว
สี่สิบสองบาท
โอ้โห เยอะอะ
ฉันได้เป็นละร้อยร้อยอ่ะทุกคน
ฮะ เนี่ย
เฮ้ยดูตรงมาต้นเรา
บลู Berry เราดู
ทำไมบลู Berry เธอใหญ่จัง
ไม่รู้ว่ามันดีแต่สตรอเบอรี่แบบแฉะขายได้เยอะอะ
อ๋อแบบอร่อยเหรอ
แบบแฉะอืมมันสดชื่นมั้ง
สดชื่นไม่ใช่สดชื่น
อืม
ทำไมของเธอใหญ่มาก
ฮะ
เนี่ยของเธอใหญ่อ่ะ
เฮ้ยมันดีเรามีบลู Berry อะดูดิ <laughs> เดี๋ยวเรา
จะได้แค่นี้
ตอนเธอเป็น tomato ใช่ปะ
ใช่แล้วก็บลู Berry ฉัน
สองร้อยยี่สิบแปดเลยเหรอโอ้แป๊บเดียวมีพันหนึ่งอะ
อุ้ยฉันได้บลู Berry แล้วน่ารักจัง โหจุด
<laughs> นี่ทำไมของเธอเป็นแบบเนี้ย
ก็มันจิ๋วอะไม่รู้อะ
รอมดิดูของเราก่อน มันแตกต่างกันเยอะมากเลยอัมดิ
อันนี้ไม่บีหรอ
เดี๋ยวเรา ดูของเราเลยดิ
ไม่สีแดง
แข่งกันป้าใครได้พืชที่ใหญ่ที่สุดอะ โคตรใหญ่เลยอะเฮ้ยเป็นเหมือนพระราชวังแรมดิโด ว่าไง
โอ้เยอะอะ
โอ้เป็นบันไดเลยอะเธอมาเยี่ยมเร็ว
อุ้ยได้เยอะดูเงินเรา
เรื่องให้
เออก่อนบลู Berry ฉันจะโตนี่แบบห้ารสชาติ
โอเคสามร้อยแปดบาท
เราจะซื้ออันนี้เราจะเก็บซื้ออันนี้
น่าอะไรบ้าง
Apple Seed Apple มันแพง
เราจะซื้อสตรอเบอรี่ให้หมด ใหญ่เกินไปมันยี่
เดี๋ยวกูทำไมของเธอมันใหญ่อะ
ไม่มีปัญหาอะไรเลย
ใหญ่มากเลยอ่ะ
ดูดิของคนนี้เป็นสวนเลย
<laughs> วันเด็กของเรา ก็เขาเป็นสวนแต่ของเราเป็นภูเขา
ดูดิ นี่มัน นี่มันอะไร
เอานี่ไปด้วย
ไม่มีแบบนี้ในโลกนี้นะ ไม่มี
มันเป็นภูเขาเลยอะ แล้วไงที่เราเห็นเธอ
ไง ฉันจะไปขาย
โอ้ ใหญ่
ใช่นะต้องไปเลย นะยังไม่ได้ล้าง
ขอดูของเธอหน่อยดิ
ไม่อยากให้ดูเลย หิวมาก
ของเธอเป็นแบบนี้เหรอ
อืม
ทำไมโตโตเต็มวัยยังยัง เป็นไม้เหรอเข้ามาดิ
ไม่เอาไป
อืมอืมอืม
อันนี้โตมาโต้ อันนี้โตมาโต้
อ๋อโอเค ก็ฟาร์มเธอก็สวยนะเด้
แอร์เว้ย
อ๋อเธอต้องมีเออสตรอเบอรี่ทองเพื่อที่จะแขวนคนนี้ได้ เขาเพิ่ม gambling เข้ามาในเกม ไม่
อุ้ยฝนตก
ฝนตก นี่ไง
โอ้ยแล้วคุณฉันซื้อได้แล้ว
ไม่โตเร็วขึ้น
ฉันซื้อได้แล้ว
อืม ดีดีดี
อันนี้คืออะไร bubble tea
เดี๋ยวรีบเก็บเกี่ยวก่อน
แต่ฉันจะซื้ออันนี้แล้ว เย้
โอ้ดีเลยที่ฝนตกอ่ะ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
นี่มาโชว์เราเร็ว
ฉัน ฉันอยากเก็บอ่ะ เก็บไง
เอากด left click มั้ง
ไม่ มันไม่ แต่ว่าดูดิ ผู้ใหญ่มาก เดี๋ยวฉัน
โอ้ห้าสิบเอ็ดเลยเหรอ นี่มาเปรียบเทียบข้างๆอยากขายนะขอแล้วกด E ก่อนดูราคา โอ้ยใหญ่เลยอะ กด E อันที่สองอะเอ้ยไม่ไม่อันที่สาม
แล้วลองทดสอบกดเข้าไปในกินนะ
เจ็ดร้อยสิบบาทเลยเหรอ
ใช่ป่ะ
กินเร็วกินเร็วกินเร็ว
กินเหรอ กินได้
เฮ้ยตั้งใจกินเร็วๆดิ
โอ้โห ขอเยี่ยมนะนี่มาโชว์ข้างๆตรงนี้เร็วก็ทำเหมือนมันงอกออกมาจากตรงนี้ดิ
หืม คืออะไรอ่ะ
มานอนจากตรงนี้นี่มาเร็ว มาที่ฟาร์มเราเร็ว
โอ้ย กี่โมง
มาเร็วมาตรงนี้
ไหน
มาที่ฟาร์มเราอะ
ยัง
แล้วขอเก็บ
ไม่ไป
เรานี้
เราเครื่องมินดี้กับเครื่องเราไปนะแล้วเราแล้วเราจะเครื่องเราเครื่องนี้คุงนะได้ยินเสียงว่าเมื่อกี้เรากดอยู่
เอางอกออกมาจากนี้ดิ เอางอกทำเหมือนมันงอกออกมาจากตรงนี้ดิแบบฝังเข้าไปอ่ะเอาสตรอเบอรี่ฝัง
โอเค
แล้วขอดูหน่อยนะ เฮ้ยมินดี้มันมีสตรอเบอรี่อยู่ในนั้นน่ะ เฮ้ย เอา screenshot กัน ก็จบคลิปแค่นี้กันนะทุกคนมินดี้เข้ามาแล้ว อย่าลืมกดไล ค์กด subscribe บ๊ายบาย
The Big Berry บ๊ายบาย